สวัสดีครับมาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเคยนะครับหรือร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูสาระดีๆเล็กๆน้อยๆอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นนี้หรือเคสนี้เกี่ยวเนื่องกับมอเตอร์เลยนะครับ คุณลูกค้าท่านบอกว่าอาจารย์ปั๊มผมเป็นอะไรไม่รู้ มันไม่ออกตัว มันจะหมุนช้าๆแล้วก็ค่อยเร็วแล้วมอเตอร์เสียงดังแปลกๆผมว่าน่าเกี่ยวเรื่องลูกปืนนะเขาบอกผมก็บอกว่า ตัดประเด็นไม่ได้ตัดตัดจนข้อสงสัยตรงนี้กันไม่ได้นะครับต้องยกมาให้ผมเช็คดูให้ เขาก็เลยยกมาครับยกมาก็อ๋ออาการแบบนี้ลูกปืนไม่เกี่ยวนะครับถ้าหากเสียงดังแบบนี้ ในเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะพาไปเช็คว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ
เราก็มาทำการรื้อกันก็คือน็อตเบอร์สิบสามอยู่ตรงจุดนี้นะครับพอออกหมดแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับก็จะมีขามอเตอร์ ทางน้ำเข้า แล้วก็ ทางน้ำลงถังนะครับอ่ะตอนนี้ถอดออกเลยครับ ยกมอเตอร์ออกเลย อ่ะดึงออกเลยดึงออกเลยปึ๊ดเลยนั่นแหละ อ่าตอนนี้เราแยกออกมาแล้ว นะครับ แยกจากถังออกมาแล้ว ต่อไป ในการถอดมอเตอร์นะครับก็คือความหน้าลง ความหน้ามอเตอร์ลง อ่าความหน้าลงความหน้าลง ตูดชันขึ้นอ่า เรา mark ไว้พอ พอนั่นแหละเรารู้เวลาเราประกอบเข้าไปเพราะ เราประกอบเข้าไปเราจะรู้เลยนะครับ อ่ะถอดน็อต แล้วเอามอเตอร์ไปพันนะครับ ข้าม มอเตอร์ออกตัวไม่ดีเขาเรียกว่าออกตัวไม่ได้มันจะกรอ เสียง สั่นคลอนนะครับผมแต่ไม่ใช่ลูกปืนนะครับ สั่นคลอน อ่าออกแล้ว มือจับได้เลย จับโยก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 ได้เลย แล้วทีนี้เราก็เคาะเลยเคาะตรงขามอเตอร์นี่เคาะขึ้นเอาค้อนเคาะขึ้น ฝั่งนี้ด้วย
อืมพอแล้วก็ยกขึ้นยกตรงๆอ่ายกตรงๆขึ้นอ่า ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยขอดูหน่อยสิ นี่นะครับ ละลายหมดแล้ว หมายมันละลายหมดเลย นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไหนละลายหมดแล้ว ตกลวดเห็นไหมครับ ไหม้ไปขดแล้วเนี่ย นะครับผม แล้วที่มันออกตัวมาได้ครอครอมาได้ก็คือนี่แหละครับผมเนี่ย มันไหม้ นะครับ อาการแบบนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผมดังนั้น พันมอเตอร์
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้มอเตอร์ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยในยกขึ้นดูหน่อยครับมอเตอร์พันมาแล้วครับผม นี่ครับ พันมอเตอร์นะครับมาจากบริษัทเอาหันด้านนู้นหน่อยหันมา โอเค อันนี้เราจัดการพันใหม่หมดแล้วครับผมเข้าหัวส่งหัวสายเป็นที่เรียบร้อยเข้าตรงตอนนี้มาเดี๋ยวเรามาเข้ากันจำได้ไหมมาว่า mark อยู่ตรงไหนนะครับ ทุกครั้งเราต้องมีการ mark mark อยู่ตรงไหนสองจุด อ่าสองจุดก็ลงเลยเนี่ยเพราะว่าเรามีการ mark ไปแล้ว เราก็จะรู้เลยตำแหน่ง อ่า นะครับ ตรง mark ไว้ อ่าให้ตรง mark ตรงแล้วก็กดลงสักหน่อยหนึ่ง โอเค ฝ่าหลังมา อ่าใส่กระบี ไม่ใช่ใส่เข้าไปตรงนู้น เออ นั่นแหละทาตรงนั้นแหละ สปริงลง ปั๊บเออ อืมอ่าประกอบเข้าไปเลย นะครับ mark ถ้าหากเราไม่มี mark เนี่ยถามว่าได้ไหมได้แต่เราต้องมางม หารูน็อตกันมันจะไม่ค่อยตรงนะครับเอาน็อตลง ลงไปฝั่งนี้ นะ พอเรามีการ mark เนี่ยเราจะรู้เลยตำแหน่งมันก็จะลงโดยอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าหากเราไม่มีการ mark เนี่ย ฝาหลังตรงมอเตอร์เนี่ยเราก็จะขยับไปขยับมาขยับไปอยู่งั้นแหละรูไม่ตรงนะครับ นี่เราก็ใช้ไขควง เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็มา test น้ำกันนะครับว่ามอเตอร์ จะเสียงดังออกออกอีกไหมนะครับ ถังมาอยู่นี่ครับ อืมแล้วก็ตรงตูดลูกปืนตรงตูดลูกปืน ปากแบนหมุนดู ปืดอ่าหมุนได้แล้ว ให้รอบตัวได้เลยนี่นะครับอ่าโอเค อ่ะทีนี้เรา ประกอบลงถังทีนี้ปิดฝาจระบีเลย ครับผมตอนนี้ผมก็ประกอบมอเตอร์เป็นที่เรียบร้อยก็มา test น้ำนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายของอาจารย์ปรีชา ก็คือการ test น้ำ วันนี้ก็ test น้ำลองดูมอเตอร์ไม่ร้อนนะครับแค่อุ่นๆในการใช้น้ำตอนนี้ผมเปิด test อยู่เนี่ย เกือบชั่วโมงแล้วนะครับผม นี่นะครับการพันมอเตอร์หรือเราไป service หรือเราซ่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นของ เอฟ ซี หรือของพี่ๆน้องๆหรือเป็นของช่างนะครับที่ไปรับงานรับอะไรก็ถ้าหากเราประกอบดังที่อาจารย์ปรีชาชี้แนะพอเป็นในแนวทาง ประกอบหรือไปพันมอเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มา test น้ำกันแบบนี้ขั้นตอนสุดท้ายต้องแบบนี้นะครับผม ถ้าหากมอเตอร์เราไปพันมาแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรือว่าพันลวดมาไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยตรงนี้จะร้อนมากๆเลย มันจะแตะไม่ได้เลยนะครับจะร้อนแบบ แต่นี้อุ่นๆก็คือเป็นปกติของมอเตอร์ครับ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี้นะครับลอง ศึกษาแล้วก็เพิ่มเติมกับอาจารย์ปรีชาดูนะครับใครมี ความรู้ดีๆมีสาระดีๆก็ชี้แนะบอกต่อกันได้นะครับส่วนวันนี้ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ชั่วโมงกว่าแล้ว test อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ครับ สรุปว่า มอเตอร์มีปัญหานะครับพอเอามาเช็คตรวจเช็คดูเสร็จเรียบร้อยแล้วแยกมอเตอร์ออกมาโอ้โหไหมตรงที่เขารัดมอเตอร์นะครับ ไหมตรงที่รัดขดลวดนะครับผมนะครับ ไหมตรงที่รัด ขดลวด ละลาย ถ้าละลายแบบนี้ขาดแบบนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับไม่ดีเนื่องจากอะไรเนื่องจากมอเตอร์ตัวนี้ขาดน้ำมาก่อนหนึ่งขาดน้ำสองปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นถึงมีอาการพวกนี้มานะครับดังนั้น การพันมอเตอร์ ดังนั้นวิธีการแบบนี้เราจะใช้ต่อไม่ได้ มันจะร้อนนะครับ แล้วมันจะหอนเสียงมันจะเสียงดังมากนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรา มาดูวิธีการประกอบหรืออะไรกันประมาณนี้ ส่วนเรื่องการพันมอเตอร์ จะเป็นทางบริษัทเขาไม่สามารถที่จะ ให้เราบันทึกวิดีโอได้นะครับ ดังนั้นในเรื่องน้อยตรงจุดนี้เบื้องต้นในตรงจุดนี้ เดี๋ยวอาจารย์ พาทำและพาวิเคราะห์พาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนี้เลยเลยนะครับทำทำตามอาจารย์ได้เลยนะครับ หรือออกมาแกะออกมาแล้วก็ไปส่งให้กับร้านที่ทำมอเตอร์พันมอเตอร์ ให้เขาจัดการให้เราได้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนคลิปดีๆก็เจอกันใหม่สวัสดีครับ